ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่กลับมาพบพ้อกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งกะสีพาท่านผู้ชมไปติดตาม เรื่องเล่าวความฝันกับน้องฟ้าเนาะค่ะได้ยินว่าน้องฟ้านี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นสิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดค่ะเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้า พร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องฟ้าครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานเนาะค่ะก็ได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับน้องฟ้าอีกครั้งค่ะ รอบว่องหันบ่เป็นหยังเนาะค่ะ คนเฮามีผิดพลาดได้เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่รอบนี้ต่อวิกต่องวดน้องฟ้าเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็อยากเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นฝันแนวใดเนาะค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปรับชมรับฟังความฝันของน้องฟ้าพร้อมๆกันเนาะค่ะน้องฟ้าฝันว่าจังไดนอเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแหน่ค่ะ
ค่ะ ก็ได้ฝันว่าไปหาเห็ดน่ะค่ะ
ค่ะ
ไปกับหมู่หลายคนน่ะค่ะ พากันพายกะตาไปผู้ละหน่วยผู้ละหน่วย
ค่ะ
พอไปฮอดป่าล่ะ
ค่ะ
ในความฝันนั้นเห็นป่าบักใหญ่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ใหญ่จักต้นกุ่งต้นสาดนะจ๊ะ
โอ
ค่ะ
้
ต้นมีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ป่านี่ก็คล้ายคล้ายว่าคล้ายคล้ายป่าดงดิบอยู่นะจ๊ะ
ค่ะ
มันครึ้มครึ้มแหน่นะค่ะ มันป่าใหญ่เนาะค่ะ
อื ม
แนมไปก็เห็นเห็ดบักหลายของมันซุ่มมันชื้นเนาะค่ะฝนตกใหม่
ค่ะ
บัดนี้ก็ย่างไปเรื่อยเรื่อยเก็บเห็ดค่ะก็ได้หลายอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ย่างไปย่างมาก็ โอ๊ย ไปสะดุดตาล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีต้นใบตองเนาะใบตองสาดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันก็มี อั่น ต้นหนึ่ง
ค่ะ
เอ้า กำลังนั่งก้มเก็บเห็ดนี่ล่ะค่ะ พัดเหลือบไปเห็นใบ ใบไม้ตัวนี้มันคือฉีกฉีกขาดขาดคล้ายคล้ายว่า มันบ่แม่นรอยฉีกขาด อั่น คือคนเฮ็ดนะค่ะ มันเป็น
ค่ะ
อืม
คือหนอนคือบ้งคือหยังเพิ่นมาเจาะไว้มันก็เป็นรอยเป็นรูจ่องป่องจ่องแป่งนะค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เป็นตัวเลขเดะค่ะ
ค่ะ
อืม
มันกัดเป็นตัวเลขนะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เห็นเป็นสามตัวเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นเป็นสามสองห้าค่ะ
สามสองห้าเนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
เนาะ เห็นตัวสีใดคะน้องฟ้า
ตัวเลขนั้นมันก็เป็นของใบไม้มันก็ออกดำดำเขียวเขียวเนาะค่ะ รอยมดรอย
อืม
อั่น บ้งเพิ่นกัดน่ะค่ะ
เป็นจองปองแจงแปงแม่นบ่
ค่ะ
แม่นค่ะตัวบักงามเลยสามตัวค่ะ
คะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้ก็หาไปเรื่อยเรื่อยก็ได้เว้านำหมู่ว่า โอ๊ย เห็ดเราได้ยังบ่ทันหลาย
ค่ะ
ไปหาอีกว่าซั้น
ค่ะ
ก็ได้ย่างไปเห็น ปรากฏว่าในป่านั่นเห็ดนี่เป็นแผ่นแผ่นหลายคักนะค่ะ
อืม
อืมค่ะ
เฮ็ดหยังคะน้องฟ้า
ก็เห็ดผึ้งแหน่ เห็ดแดงดินแหน่ เห็ดนน เห็ดแดงก่อแหน่ หลายเห็ดปวก
อืม
เห็ดผึ้ง เห็ด อั่น ระโงกนะค่ะ
มีมีทุกเฮ็ดแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
ค่ะ
เห็ดไคเห็ดหยังก็ได้นะคะ
ค่ะ
ปรากฏว่าอู้ย
ค่ะ
ม่วนคักในความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ได้หลายเนาะค่ะ ก็ยังว่า เอ้า มันบ่ทันเต็มตา ไปหาอีกว่าซั้น
ค่ะ
อืม
ก็ได้หาไปเรื่อยเรื่อยนะคะ ผัดนั่งลงนำขี้ดินนั่นล่ะ เอาไม้เขี่ยหาเบิ่งนำใบไม้ใบตอง
ค่ะ
อืม
ก็เปิดไปเห็นน่ะค่ะ เปิดไปเห็นเห็ด พอเห็นเห็ดจุ่มนั่นจุ่มบักใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าข้างเห็ด ข้างจุ่มเห็ดนั่นหมู่เห็ดน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ผัดเห็นเป็นขวยมดค่ะ
อืม
อื
ขวยมดนี่
ม เป็นขวยหมดเนาะ
แม่นค่ะ เป็น เป็นตัวเลขอีกนะค่ะ
อืม
อ๋อค่ะ
แม่นค่ะ เห็นขวยมด
อืม
เห็นเป็นตัวเลขนี่มันขดไว้ มันคล้ายคล้ายว่าเป็นทางมดย่างน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นเป็นศูนย์สี่น่ะค่ะ
อืม มันเฮ็ดเป็นขวยขึ้นบ่คะน้อง
ค่ะ
แม่นค่ะ
ฟ้า
ก็เลยว่า โอ๊ย อั่น มานำป่านำเขา อั่น แม่นเจ้าป่าเจ้าเขานี่เพิ่นให้เลขให้โชคบ่ คือมา
ค่ะ
เห็นเลขหลายหม้องแท้ จัก
ค่ะ
อืม
เห็นนำใบตองแหน่ จักเห็นนำ อั่น ขวยมดแหน่ก็ปานนั้นโอ๊ย
อืม
ก็ได้เว้านำหมู่ว่า โอ๊ย เพิ่นคือสิให้โชคล่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็หาไปเรื่อยเรื่อยปรากฏว่า หาได้เต็มตาเลยค่ะ
อืม
อืม
เห็ดนั่นน่ะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ เอ้อ ในความฝันมันก็ได้พอใจนำเห็ดนะคะว่า
ค่ะ
ก็ชวนกันกลับค่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้ก็ได้ย่างออกจากป่าล่ะค่ะ
ค่ะ
พอออกจากป่ามาแล้วก็ได้สะดุ้งตื่นขึ้นน่ะค่ะ
อื ม
อืม
ได้เฮ็ดพอแกงแล้วเต็มตาเต็มมองแล้วก็พากันกลับแม่นบ่คะ
แม่นค่ะ
อืม ค่ะ แล้วน้องฟ้าจำได้แม่นเลยบ่คะว่า เลขนี่ขวยหมดนั่นค่ะ
แม่นค่ะ ขวยมดนั่นเป็นศูนย์สี่ค่ะ
อืม แบบงามเลยบ่คะ
งามแรงค่ะ
ค่ะ อืม เนาะ อันในความเป็นจริงแล้วนะหมุดนี่ก็เคยมีอยู่ได้เนาะแบบว่าเขาแบบบ่แม่นความฝันนั่นนะ
ค่ะ มันก็เป็นขวยเป็นอันนี้
เว้าถึงแบบ เฮ็ดให้เป็นขวยเป็นหยังเนาะก็มีอยู่ได้เนาะน้องฟ้า
แม่นค่ะ
แต่นี่น้องน้องฟ้าเพิ่นฝันเนาะค่ะ
ค่ะ
นี่เป็นความฝันของเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขในใบตองเนาะค่ะ เห็นเลขในใบตองสามโตวตัวใดคะน้องฟ้า
สามสองห้าค่ะ
สามสองห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมแล้วก็
ค่ะ
สามสองหาน้องฟ้า
เห็น เลขสองโตวในขวยหมดเนาะค่ะขวหมดเฮ็ดเป็นขวยขึ้นมาค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวเลขตัวใดคะน้องฟ้า
ศูนย์สี่ค่ะ
ศูนย์สี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ศูนย์สี่
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องฟ้าเนาะค่ะ ที่สิมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ได้รับชมรับฟังค่ะน้องฟ้ามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีแล้วจ้ะ
ค่ะ ไอเจค่ำเจค่ำมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ค่ะ แต่ว่าน้องฟ้านี่ ไปจักคนอยากรู้ว่าน้องฟ้านี่ไปหาเห็ดจักคนค่ะ
ในความฝันนี่ก็ไปหลายคนค่ะ ก็นับคนบ่ได้นะคะ ว่าแม่นสิบกว่าคนพู้นล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าน้องฟ้านี่ไปเก็บเห็ดได้หลายๆเห็ดหลายๆแบบเนาะค่ะเป็นเห็ดร่วมเนาะ
แม่นค่ะหลายชนิดค่ะเห็ดรวม เห็ดป่านี่ล่ะค่ะ
ค่ะเขาเอิ่นว่าเห็ดร่วมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บ่าวท่องพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
ครับกับว่ามีครับผมกะฝากท่านผู้ชมและ FC นะครับเนาะเอาไปพิจารณาเนาะครับเนาะตัวเลขของน้องฟ้าครับผมในงวดต่อบิกต่องวดครับผม
ค่ะทั้งทีมงานก็ขอขอบคุณน้องฟ้าหลายๆเด้อค่ะ เด้อที่มาแบ่งปันบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องฟ้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องฟ้าค่ะ ก็มาสรุปตัวเลขของน้องฟ้าเนาะค่ะน้องฟ้านี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปหาเห็ดเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เห็ดหลายเนาะค่ะ เพิ่นก็เดือกตาไปเห็นขวยหมด เพิ่นก็เห็นเลขอีกยกหวยหมดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขของน้องฟ้าเพิ่นก็สามสองหาค่ะศูนย์สี่เนาะค่ะหนึ่งตุลาสองหาหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ เจข้ามสามตัวเต็งกะขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ